บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะท็อตแนมฮอตสเปอร์สอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 เวลา 23:30 น.ลงแลกเหงื่อกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมท่าเรือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานสุดเดือดระห่ำยิ่งกว่าจอห์นวิกมีโอกาสลุ้นเป็นแชมป์เมื่อจบฤดูกาลได้ด้วยกันทั้งสองทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนแข่ง 13 ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 33 เสีย 13 ผลต่างประตูได้เสียบวก 20 มี 29 คะแนนครองสถิติยิงได้เยอะที่สุดในลีกอยู่ในตอนนี้คะแนนตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลเพียงแค่แต้มเดียวผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอย่างกับเก้าอี้ดนตรีมีโอกาสใกล้เคียงกันสุดๆในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์สก็ไม่ได้ขี้เหร่หนีหายหนีห่างแต่อย่างใดปัจจุบันของเดอะไก่อยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนแข่ง 13 ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 25 เสีย 17 ผลต่างประตูได้เสียบวก 8 มี 26 คะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แค่ 3 แต้มถือว่าพอมาไหวแต่ก็ยังคงต้องหวั่นใจเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลก็ห่างไม่ไกลด้วยเช่นกันหากนัดนี้พลาดท่าไม่มีแต้มหลังจบงานก็มีโอกาสสูงที่จะถูกทีมด้านล่างขยับแซงได้แบบทำได้แค่มองตาปริบๆฟอร์มในนัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าน่าเสียดายเมื่อพวกเขาเปิดบ้านและทำได้เพียงเสมอกับลิเวอร์พูลจบลงไปในเกมนั้นด้วยสกอร์1-1 จาก 3 แต้มเหลือเพียงคะแนนเดียวนั่นจึงถือว่าพวกเขาพลาดท่าและล้มเหลวเสมอติดต่อกันมา 2 นัดติดเจอของหนักมาต่อเนื่องเกมนี้ได้เล่นในบ้านต่อและต้องรับงานกับสัตว์ปีกเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันเลยอาจจะมีอาการหวั่นวิตกขึ้นเล็กน้อยในจิตใจเพราะหากคว้า 3 แต้มไม่ได้ในเกมนี้นอกจากจะเสมอบวกไปเป็น 3 นัดคะแนนที่ต้องการเพื่อไล่กวดอันดับจ่าฝูงก็ยิ่งจะหายไปอีกในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สช่วงหลังเริ่มพังงานเริ่มไม่เดินล่าสุดก็เปิดบ้านพลาดท่าแพ้คาที่ให้กับทีมแอสตันวิลล่า and VAR motherfucker มาแบบเจ็บปวดจบลงด้วยสกอร์2-1 แพ้ติดต่อกันมา 3 นัดติดต้องหาทางเปลี่ยนชีวิตเส้นใหม่ให้ได้โดยเร็วเพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีโอกาสหลุดจาก 5 อันดับไปอย่างแน่นอนกลัวอยู่นิดๆว่าจะเข้าอีรอบเดิมที่ท่าดีที่เหลวมาแบบฤดูกาลก่อนๆเจอกันมาแล้ว 52 ครั้งแบบรูบานน้ำกระจายงงเลยตรงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้เพียงแค่ 17 ครั้งเสมอ 7 และเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์สที่สถิติโดยรวมดูดีกว่าเพราะชนะไปได้ถึง 28 เกมถือว่าทำได้ดีกว่าเท่าตัวเลยสำหรับเดอะไก่ปีนี้เจอกันมาแล้ว 2 ครั้งก็ต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนกันชนะไปฝั่งละทีแบบบ้านใครบ้านมันนัดล่าสุดที่บ้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์สเดอะไก่ก็เปิดบ้านเปิดแผลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้จบลงด้วยสกอร์1-0 เป็นแผลสดให้ได้แก้แค้นล้างคืนกันอยู่สำหรับคู่นี้ช่วงหลังไม่เคยจบลงที่ผลเสมอยิงใส่กันทีก็เยอะเอาการอยู่ในภาพรวมเรียงสีตีฟอร์มทั้ง2ทีมเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มช่วงหลังดูดีกว่าแม้ว่าทรงของทั้ง2ทีมจะออกมาแล้วดูนิ่งใกล้เคียงกันแต่ผลงานของท็อตแนมฮอตสเปอร์สนั้นไม่น่าไว้ใจเกมนี้มีโอกาสที่เรือใบสีฟ้าจะสามารถล้างแค้นได้อีกครั้งด้วยการเปิดบ้านหักปีกไก่เอาคะแนนไว้ลุ้นจ่าฝูงกันต่อไปอีกยาวๆ